ปลา
ปลาอย่างแท้
ปลาครึ่ง
เอาปลาครึ่งอยู่ในนี้
นี่
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะ
โอ้โห
มันจะคือ
ตายแล้วโอ้โหปลาดุกปลาอย่างบาทนี่ ทีมงานกำลัง
ลุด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 
รุ่นเอาทรัพยากรทรัพย์สมบัติ มีบ่นี่
มีตัวหรือเปล่ามีครับพี่น้อง
มาเบิ่ง
โอ้หมด
มีตัวบ่ เบิ่งแต่จังหวะท่าอยู่ก็โอเคแล้ว
บ้า ตายแล้วยังกิน ยัง ลาดละ
เอาขึ้นมาแล้ว
มาแล้วนี่
โอ้ แปลกแค่แปลกปลารสสมบุคือปลาลาด ทำสันใดจังสิคือปลาข้าว อ่ามาแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวงามๆอยู่ อ้าวติดตามตัวต่อไป นายหัวในเฮียแป้วคนนี้ ยิ้มงามอีกเลย ได้ลุ้นได้ลุ้น
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่ง
เอาเอามาลุ้นอีก
พอพอพอ
ตกน้ำได้อยู่เอียงตรงนี้แหละดิ
สิมีตัวบ่มื้อนี้เลาะอ่าดังนี่ ในหัววิชาการกำลัง ซอกหาตัวอยู่
ขุดค้นอยู่เนาะ
กำลังตอกเข็มตึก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 
คอยติดตามน้องกันพี่น้อง
เที่ยงอยู่เที่ยงเด้ขึ้นมาแล้ว
วิชาการเพิ่นบอกว่ายังอยู่ยังอยู่ยังมีตัวอยู่
ดิ้นปั๊บปั๊บเลย นี่
หารุ่นว่าตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใด
รุ่นเดียวรุ่นเดียว
เออเด้มีก็ใช้งามอยู่
ลุกไม่เดียว
ใช้งามอยู่ ใช้งามใช้งาม
ปลาเป็ดปลาละ
ใช้ง่ายกินไว แต่สิได้ตัวยากๆอยู่หน่อยนึง เอาวิชาการ ขอโป้ได้บัดนี้ เออฉันก็ ให้ไปแล้วสองแต้มพี่น้อง
โอ้ขยายบนนั่นนึง
มื้อนี้ลงมาหาปลา ปลาลาดแป๊กแท้แป๊กปลารสสังบ่คือปลาลาด ทำสันใดจังสิคือปลาขาว เอ้ามันมานต่อ คันนี้ก็ คันนี้ก็โอเคอยู่สัน วิชาการห้องวิชาการว่าโอเคอยู่ยังรุนอยู่พี่น้อง ปั๊บเลยสันนี่ยัง หาตัวบ่เห็นอยู่
ทัน
บ่ทันบ่ ถือว่าพลาดไปรอบนี้โอ้วิชาการเต้นนี่ตัวได้นี่ได้ ว่าร้อยส่วนพันนี่มึงดูดิ
ก็วิทยาการฝึก
เอารอลุ้น ทางต่อไป ใช้งานอยู่
แม่นลงทุนตัดอันแพฮอดหมวก
อาจารย์เตี้ยอุปถัมภ์หมวก
เออ
เอออาจารย์เตี้ยเพิ่นตัดเอา แค่หมวกนี้ลืมเอาแพรมา ใส่งามรอบนี้งามกว่าเก่า น้อยหนึ่ง
อยู่เป็นแปลนมันอยู่บ่มักอยู่บ่
ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ปะไว้เฮือก่อนหรือเปล่า
มันตาย
ใหม่ละหนึ่งแต้ม งามๆอ่ะจอบจอบมาต่อไปพี่น้อง ผ่านไปหนึ่งรอบ ได้ปลาจักตกนะ
สาม
ปลาสาบตูดใช้งามๆพี่น้อง อ่ะ เบ็ดประมาณเศร้า
สองหก
เศร้าหกคันเออเศร้าหกหลัง ใส่แต่พูดลงมา รอบนี้ได้สามตัว มีตัวแน่นอนว่าสันเรียบร้อยว่าสัน
หัวหน้าเพิ่นว่าเด้ จ๊ะเอ๋
เบิ่งไซส์ก่อนสิไซส์สำไหนโอ้ขึ้นมาเป็นหั่งเลย
เจิว ขึ้นมาเป็นห้าง
ไซส์น้อย
เดี๋ยวว่าไหมใส่น้อยนะใส่จิ๋ว
ไซส์จิ๋ว
อ่าถอย
ๆอ่า
ไปแตกไถ ไปแตกไถ เขาพายเหื่อเดี๋ยวนี้เออเอาเอา
มาลุ้นรอบที่สอง ลังทมิตใส่พุ่น
นี่ นี่
โอ้ใส่สวยๆเลย
ไปอ่ะคนละหลังก่อน
ปราดปราด
คนละหลัง
ใส่งาม
อ้าว ซองล่างมามึงใช่เนี่ย โอ้ยหาไป
ใส่ส่งหลังซ้อนสิถึกส่งหลังซ้อนด้วยนี่
ตัวนั้นปลาเคิงตัวนั้นน่ะ
ผ่านกัน
โอ้ถึกส่งหลังซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
หลังซ้อนเอ้ย
จับขึ้นโดยจัดเตี้ยยกขึ้นให้เบิ่งมา มันจะท่าน
มันเป็นน้ำสายเบ็ดกูนี้เห็นบ่ สายเบ็ดกูมัน
ใส่งามอยู่ไหน
นี่
เกือบสามนิ้วพอได้
สายเบ็ดผู้ข้าได้เนี่ยสายหมานนะ
ใส่มา
เอา เธอน่าสายเบ็ดกูมาใส่โอ้ย เดี๋ยวมัน
งามหลายงามหลาย โอ้
เนี่ย
ขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม
โอ้ยใช่เดียว
อยู่อยู่มองเดียวได้สองเลย
เอ้ย
ใส่เดียวกัน
ทิมจีดีดิถอยทิมว่าจะว่าเบ็ดเสียนใส่หลังหนึ่ง
งามงามงามมาอีกแล้ว ใส่โอ้ปลาลาดใส่งามอีกแล้วพี่น้อง
ดึงเลย
ใส่งามอีกแล้วคุณนะ เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน เออ คักลายคักลายเจลแวว
พาจับนี่แล้วก็ดึงออกแล้วนะ
นี่เด้อน้อง พันพันพัน
พันใดพันว่าวะ
มันเอาผ้าหรือบ่
พันใดพันว่าจะเป็นแสนเออ
อืม
ก็ธรรมดา ก็ใส่สวยอยู่คือเก่า ตัวรุ่นเล่าข้าวเดียว เบิ่งมันดึงคือเสียเป็นตัวใหญ่นี่ป้อมจนลิบ
พ่อแม่เดียวกัน โอ
บ่ค่อยพลาด้เนาะ คัน
ก็ยังบ่ท้วงเด้
ป้อมมีอาการอะไร
เด็กน้อยมันก็ยังเว้าเป็น
อยากว่าเลยถือว่าเบิดรอบสองเบิ่งผลงาน สองรอบได้จักตัวนี่
แปด
สองรอบได้แปดตัวมีแต่ใช้งามๆพี่น้องเลย
แสดงว่าห้ามเนาะลองนี่เนาะ
รอบนี้ได้หลายกว่ารอบทำอิฐ
ลองลองที่สองห้า
อ่ะ ย้ายสถานที่ก่อน ยามสองร่องแล้วย้ายพี่น้องเลย อ้าว จานเทียมีตู้เสย
นี
เดี๋ย่วนึกว่าสิบ่ได้ปลาลาดรอบนี้มีตู้เสย
เห็นบ่ เอ้ ย
หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายพี่น้องได้ปลาลาดตัวหนึ่ง ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
กลัวแล้วนะเปรียวเอ้ยคันกูใส่แล้วมันมากมัน
ใส่สองหลังใกล้กัน
เออบัดนี้ก็เจ้าแล้ว
กำลังนี้ ได้ได้หลังสุดท้ายนี่ หาถือว่ายังมานอยู่ คือเก่า รอบนี้เป็นรอบพิเศษ
กด
เปลี่ยนมือให้จันเตี้ยแล้ว
โว้
มานั่งแล้ววันนี้
กดน้อย
บดแล้วบัดนี้
ปลาดุกอันนี้นะ
ใช่ ปลาดุกวะ โอ้มีปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง
กดปลากด
ห้อยลายปลาใช่ป่ะปลากดวะ
กดปลาเครื่องน้อย
อ้าวปิดปากเครื่องซะบัดนี้ เอาเลย โอ
โอ้ย้
ยใส่ น้อยๆใส่จิ๋วๆ
ตายตายตาย ปลาเป้าเห็น
ก็ถือว่าเป็นแต้มหนึ่งเอา
ลุกลุก ไม่อยากเบิ่ง ปลาอย่างนั้น
ปลาอย่างแท้
ปลาครึ่ง
เอาปลาเครื่องอยู่ในนี้
นี่
ปลาดุก
ปลาดุกเนาะโอ้ยมันจะคือ
โอ้โห ตายแล้วโอ้โหปลาดุกปลาอย่างบาทนี่ ว่าตั้งสามสี่ปลายังบ่ถึงโอ
ตามเด็ก เอาก็ว่าถึกปลาดุกได้สิ
้จนตายกลับมาแล้วค่อยฮู้ว่าเป็นปลาดุก
จนตายจนตายพี่น้องเอ้ย
โอ้ตายแล้วจานเตี้ยนี่ จานเตี้ยมุดอย่างเดียว ใส่ป่ายกมึงดู ยกให้พี่ให้น้องเบิ่งมึงดู โอ้ขุดขุดงองอ ตายคาเบ็ดนานยามอะไรพี่น้องเอ้ย ตายง่ายตายไวแท้ๆ รอบนี้ฮะก็ได้สองแต้ม แต้มที่สองนี่ อ้าวจัดเตียล็อกใส่ว่าบุมีเอาขึ้นมามีตู้
มาได้มาเอาอะไรกวักมาไหน
ตายตายตัวเสย
โอ้
ฮะตื้อไม้ละแต้มหนึ่ง
กวักมากวักมา
เล็กกระทะออกมาเถอะ
ใช้งามอยู่คือกัน
จุดตาย
นึกว่ามันตายนึกว่ามันบนเองเลยคือว่ามันบ่มีสนับใช้งามอยู่
โอ้ อันทึกประเคิงประคังให้มันกว่าฮั
อ้าวมันโคตรคน
ใช้งามอยู่ มาแล้วขึ้นมาแล้วใส่สวยใส่สวยสวยผลงานจานเตี้ย
มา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 
ใส่งามๆพี่น้องแต้มที่ไหนแล้วนี่ที่สามสามครึ่งเนาะ
สี่
สามครึ่งสามครึ่ง
โอ้
<laughs> น้อยก็นับเป็นแต้มได้สี่แต้มแล้ววิธีเอาปลาลาดบุญยากพี่น้องคะแนนมีเพพันละดึงเลยแล้วโอ้ใส่สวยอีกโอ้ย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 ใส่งามๆอีกหนึ่งตัว
ตัวใหญ่ไปตัวนี้เนาะ
งามใส่สวยอีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มโอ้มันจะใส่งามๆพี่น้องไอ้
ป้อมดิ
นี่ฮะคอยติดตามต่อไปใส่สวยๆทั้งนั้นนี่
ว่าเพิ่นเนาะมันยามไปก็ยามเด้อ
งามๆ ใส่สวยๆทั้งนั้น
ถ้าเบิ่งเด้อตกกลับไปของเพิ่นมันสิเป็นสภาพได้เด้อขอโทษ อ้าวย้ายมาเด้อเจ้า
ใส่เล็กลงเล็กลงมาอีกแล้วหนึ่งแต้มจากผลงานจานเตี้ย
มีคือจานมันเอาให้แต่เป็นลูกศิษย์
มีแต่รุ่นระดับอาจารย์ทั้งนั้นใส่สวยโอ้สีงามอีกตัวนี้
โอ้ยในคนก็งามเนาะ
สีต้นต้น โอ้ผลงานจานเตี้ย
อืม
ธรรมดาทีมงานคันสั้นลั่นเป้านี่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้จานเตี้ยด้วยเนี่ย
เอ้ย
เออนี่ใส่งามๆนี่แล้วปลาครึ่งโอ้ปลากดคังพี่น้องใส่งามๆอยู่พอดีงาม
โอ้ เฮ้ ยเห็นว่า ใจเย็นๆโอ้ยรุ่นกูมัน
เกาะข้างเขาได้นั่นน่ะ เออเกาะกองข้างได้พี่น้องมัน
นี่เห็นป่ะ
นี่มันบ่ได้เอาปากกินเอาข้างกินตัวนี้นะ
เออ
โอ้พวกหมานเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
ปลากันนะครึ่งตัวทำอิฐสำหรับมื้อนี้เอามาต่อไปมาต่อไปบ่บ่ได้เอาปลากินก็ได้เนาะโอ้ผลงานมื้อนี้
คุณได้
ประมาณจักโลนี่
นักนักข้าวได้นี่
ไงอยู่ประมาณสองสามโลนี่แหละ
เด้จริงกันเลย
ใช่
แต่นั่นเป็นอะไรนี่
เบิ่งว่าสิมีจักโล
กินกันเกี่ยวกัน
สามโลหก
ใส่ลึก
เอาสามนี่ออกกันเหลือประมาณมึงสามโลไปหรือสามโลเสร็จ
อ๋ออ๋อ เด็กอะไร
ผลงานมื้อนี้
บ่ได้บ่ได้.